สู้ๆ สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ จะไปหาอะไรแปลกๆในเซเว่นกินกันดีกว่า มีหลายอย่างอยากจะลองรีวิวดูนะ ว่ารสชาติเป็นไงนะ เห็นยูทูบเบอร์หลายคนก็รีวิวกันกินแต่อะไรซ้ำๆน่าเบื่อ ต้องลองอะไรใหม่ๆบ้าง ลองไปดูกัน มาลองดูนะครับว่าเผื่อมันจะ รสชาติเหมือน คอนเฟลกอะไรนั่นแหละข้าวโพดคอนเฟลกตอนเช้าอาหารเช้านะครับ นี่ก็ยี่ห้อวิสกัสนะครับ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แมวอะไรนะโอ้มีไส้ด้วยนะครับ สูตรควบคุมก้อนขน ช่วยกำจัดก้อนขนสะสมอย่างเป็นธรรมชาติโอ้มีไฟเบอร์ด้วยครับ1 ปีขึ้นไปนะฮะผมก็กินได้นะครับอายุเกินละก็ได้อยู่ สู่ความเข้มข้นของขนนะฮะ เมื่อเจ้าเหมียวเลียขนก้อนขนมีปัญหาใหญ่ที่สุดคุณช่วยเจ้าเหมียวได้เมื่อเจ้าเหมียวเลียขน เศษขนไปอยู่ในท้องและ เกิดก้อนขนนะก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้เลี้ยงแมวนะครับแต่ก็ชอบแมวนะครับแต่ก็แพ้ขนแมวนะครับก็เล่นได้นะครับ ก็เห็นมีไส้มันเหมือนขนมอะไรมีแบบ ไส้ครีมนะลองดู ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะครับ สีแบบนี้นะฮะ ชิ้นเล็กกว่าในรูปหน่อยนึงนะ ชิ้นเล็กกว่าในรูป มันก็จะมีชิ้นสองแบบนะครับชิ้นแบบ ทำเหมือนตัวปลาเล็กๆนะฮะแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม นี่นะครับ เรามาลองไอ้ตัวชิ้นปลาเล็กๆดูกันนะครับว่ารสชาติ texture มันก็หยาบๆนะครับ เหมือน พวกโปรตีนเกษตรนะครับ เหมือนโปรตีนเกษตรนะครับแต่มันขาวๆ มันก็มันๆดีนะ ส่วนอันนี้นะครับเห็นในรูปมันมีไส้นะครับก็เดี๋ยวลองกินดูนะครับ โอ้โหเล็กมากเลยครับ ต่างจากในรูป กรอบดีครับแต่ รสชาติไส้มัน จะออกนมหรือเปล่าวะ มันก็กรอบๆเลยนะครับ เริ่มเข้าท่าแบบ กินไปดู Netflix ไปก็โอเคนะ อันนี้ก็ พอได้อยู่นะ แต่ตัวปลามันก็จะแบบมีกลิ่นข้าวนะ เออว่ะ เริ่มอร่อยไหม มันก็ไม่อร่อยนะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาใส่นมกินกันดูนะครับ รู้สึกว่า ขนสวยขึ้นนะ ขนนุ่ม กินเลยละ พอใส่นมแล้วกลิ่นคาวมันไม่ค่อยมีนะครับ แค่ มันรู้สึกมันออกเปรี้ยวๆ ไม่กินกับนมแล้วรู้สึกมันเปรี้ยวๆไม่รู้ครับ นมไม่ได้เสียนะ คอมากเลย ผมว่า สู้แบบพวกอาหารเช้า คอนเฟกที่มีข้าวโพดไม่ได้นะ ผมเริ่มรู้สึก มันขาวขึ้นแล้วในคอ มันก็ผะอืดผะอมเลยนะ ก็ไม่ไหว โอ้โห เหมือนบ้านครับ ต้องลองครับสักครั้งนะ มัน อ้วกคล่องแน่ๆเลย ครั้งสุดท้ายแล้วไม่เอา กูทำแบบนี้ ไม่ไหวว่ะ มันไม่ใช่อาหารคนนะครับ ก็ ไม่รู้จะกินทำไมแค่ลองให้รู้ว่า วันก็ หมดแล้วครับ ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับถ้าอยากจะให้รีวิวอะไร หรืออยากจะให้ผมลองชิมอะไรเข้ามาเมนไว้ด้านล่างนะครับกินได้ยังไงเดี๋ยวผมจะไปลองรีวิวนะครับก็สักครั้งหนึ่งนะครับคงไม่ได้กินบ่อยนะครับ แต่เช้านี้ก็เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ไปนอนนะครับพอดีข้าวเย็นไม่ได้กินในวันนี้ เอาวะ สู้ๆ มันไม่ไหวว่ะ บ๊ายบายครับโชคดี